เราจะเห็นว่าครอบครัวของครูบานั้นเกิดขึ้นมาจากสามัญชนเป็นคนธรรมดานี่เอง แต่ว่าต่อมาภายหลังเนี่ย บริบทหรือสถานการณ์ต่างๆเนี่ยทำให้ชีวิตของครูบานั้นเปลี่ยนจากที่เป็นลูกของชาวบ้านธรรมดาเนี่ยมาเป็นบุคคลที่มี ความสำคัญ ต่อทางพระศาสนาและในทางสังคมและวัฒนธรรม ในยุคนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าคนที่จะได้เล่าเรียนหรือคนที่จะได้ ได้รับการศึกษาได้รับ ข้อมูลเรื่องราวต่างๆก็ต้องไปที่วัด วัดจะเป็นแหล่งอีกหลายแหล่งที่คนในยุคนั้นเป็นทั้งโรงเรียนโรงพยาบาล เป็นทั้งแหล่งที่จะไปหาความสุขสงบ วัดจึงเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นแหล่งที่ จะส่งบุตรหลานโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเข้าไปบวช ที่ในสมัยก่อนเรียกว่าบวชเรียน แต่ว่าครูบาได้ บรรพชาเป็นสามเณรหรือบวชเป็นเณรเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในวัยหนุ่มตอนต้นนะครับ เมื่อบวชแล้วเนี่ยสิ่งที่ครูบาได้ร่ำเรียนในยุคนั้นและความคาดหวังของครอบครัวก็คือให้เรียนอย่างเช่นเรื่องคาถาเรื่องตำรายาเรื่องโหรที่สามารถนำไปประกอบอาชีพในยุคนั้นนะครับ ชีวิตของครูบาก็วนเวียนอยู่เนี้ย จนกระทั่ง ได้บรรพชาเป็นสามเณรคนที่บวช ครูบาก็คือ ครูบาขัตติยะวัดบ้านห้องหลวงเมื่อถึงเวลาอุปสมบทอายุย่างเข้าปีที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครูบาก็ได้เข้าสู่การอุปสมบทโดยพระอุปัชฌายะก็คือครูบาขัตติยะวัดบ้านห้องหลวงบวชแล้วได้หนึ่งปีครูบาก็เริ่มนึกว่ามันจบแค่นี้หรือเป็นคนมีสติปัญญาดีก็ได้รับแนะนำจากพระอุปัชฌายะแล้วก็ครูบา รูปอื่นๆนะครับว่าถ้าอยากจะต่อจากนี้ มีสำนักอยู่หลายสำนักนะเพราะตอนนั้น ในสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วก็เจ้าหลวงลำพูนเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ก็ดีมีสำนักวิปัสสนาที่เก่งๆเนี่ยมีอยู่หลายที่หลายแห่งนะครับในยุคนั้นที่โด่งดังที่สุดก็คือครูบาอุปละเป็นเจ้าสำนักวัดดอยแต่ วัดดอยแต่ตอนนั้นอยู่ในเขต ท่าทุ่งแขวงปัจจุบันนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองลำพูนนะครับเป็นวัดที่อยู่บนม่อนดอยคือวัด วัดสายวัดป่าคือสายพระที่ไปจำพรรษาก็คือต้องหาความวิเวกสงัดเขาก็หาความสงบ ก็ไปตั้งสำนักหรือไปตั้งวัดโดยการสนับสนุนของศรัทธาชาวบ้านที่อยู่รายรอบก็คือตั้งวัดอยู่บนม่อนดอย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ต้องการของพระที่จะบำเพ็ญเพียรทางด้านวิปัสสนา ครูบาที่มีชื่อเสียงตอนนั้นคืออย่างที่พูดคือครูบาอุปละ ตามการบันทึกประวัติของครูบา ครูบาได้เดินทางจากวัดบ้านปาง อำเภอลี้ ใช้เวลาอาจจะวันสองวันเดินทางโดยทางเท้า ก็ได้มาฝากเป็นศิษย์ วัดดอยแตจากครูบาอุปละ ได้ร่ำเรียนทางด้านวิปัสสนา ตรงนี้สำคัญครับ ในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนครูบา หลังจากที่อยู่พรรษาและได้รับความรู้จากครูบาอุปละแล้วเนี่ย เอ่อ ครูบาก็กลับไป แล้วก็ ผาถนาหรือปรารถนาหรือตั้งจิตว่า ต่อไปนี้ จะดำเนินชีวิตในสายของการเป็นพระในพระพุทธศาสนาตามรอย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ เดินรอยตามพระอุปัชฌายะตามจารีตท้องถิ่น ที่สืบเนื่องมาจากสมัยหริภุญชัย สมัยราชวงศ์มังราย แล้วก็มาจนถึงยุคเจ้าเจ็ดตน จนกระทั่งมาถึงในสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับล้านนาอยู่ในระดับหนึ่ง เมื่อ กลับมาถึงวัดเนี่ยสายวิปัสสนาเนี่ยจะทำให้ บรรลุถึงความรู้ทางด้านวิปัสสนาหรือถึงความตั้งใจที่ครูบา จะนำมาใช้เพื่อการเผยแผ่ศาสนา ดังนั้นครูบาก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะบวช ตลอดชีวิต แล้วก็เริ่มปฏิบัติตนในทำนองว่า หนึ่งจารีตดั้งเดิมนั้นน่ะถือวิปัสสนาถือธุดงค์แล้วก็ถือความสงัดวิเวกบำเพ็ญเพียรของการที่จะบรรลุหรือสืบสานหาความรู้ที่เป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนาในยุคนั้น ก็คือเน้นการธุดงควัตรแล้วก็เน้นการสัมมาปฏิบัติที่อยู่อย่างเรียบง่าย ไม่เป็นภาระกันกับศรัทธาชาวบ้าน แล้วก็ปลีกวิเวก แล้วก็บำเพ็ญเพียรทางด้านวิปัสสนา จนกระทั่งเกิดจิตใจแน่วแน่เข้มแข็ง ไม่ทราบว่า ครูบาได้ได้มองเห็นอนาคตของตนเองและก็พระศาสนาต่อไปภายหน้าว่า ศาสนาต่อไปนี้ในยุคนั้นจะต้องเป็นศาสนาที่ให้ชาวบ้านได้สามารถพึ่งพิงได้ ครูบาปฏิบัติตัวเช่นนี้คือหนึ่งฉันอาหารมื้อเดียว แล้วก็ไม่ฉัน เนื้อทุกชนิด ฉันแต่ผักแล้วก็ ผลไม้รากไม้ ทำให้ ครูบามีวัดปฏิบัติแตกต่างไปจาก พระรูปอื่นในยุคนั้นนะครับ ในในยุคนั้นด้วยวัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามแนวจารีตดั้งเดิม ของ พระสงฆ์ใน ในยุคนั้นทำให้เกิดความเลื่อมใสจากคนรอบข้าง ใน